สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะไปบ้านควาย จังหวัดสุพรรณบุรี
โอเคมา
บ๊ายบาย
ไม่ไป
ลา
น้องบอกว่าบ้านควายหมาบ้านควายหมา
เหมือนในถังใช่ไหม
ไปหาเพื่อนเปียโนกันเลย
ไอ้ถัง พี่ถังอันนู้นเหมือนถัง อันนู้นเหมือนถัง
ไม่ติดอาจารย์เอง
เด็กสามผู้ใหญ่สาม
สามผู้ใหญ่สาม
ผู้ใหญ่สั่งท่านละ50 บาทเด็กท่านละ30 บาท
เด็ก30นะคะ
150
240ใช่ไม่ใช่
อ่ะ คิดดิ
น้องจะเสียสองคนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลดน้องคนเล็กให้คนหนึ่งอธิบายในเรื่องของบัตรนิดนึงนะคะ บัตรเนี้ยมันจะมีส่วนลดนะคะ เป็นอาหารน้องควายได้สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็คือ 20 บาทได้ 1 กรัมนะคะ สามารถแลกตรงนี้ไปได้เลยไปให้น้องควายด้านในเพราะบริเวณหน้าคอกไม่มีนะคะ หรือจะเอาไปใช้ในส่วนลดของคาเฟ่ก็จะได้สิทธิ์หนึ่งแก้วต่อหนึ่งสิทธิ์ มูลค่า 20 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดแลกเราก็จะขออนุญาตเก็บบัตรไปเลย
ถ้าจะซื้ออาหารให้น้องควายก็
ใช่ค่ะสามใบนี้ก็คือได้ 3 กรัมสองใบนี้รวมกันได้ 1 กรัม
ซื้อให้ควายเถอะ
ซื้อให้ควายนะหนึ่งสองสามสามกรัม
ทั้งหมดตรงนี้ได้ทั้งหมด 4 กรัมเลยค่ะ
ได้ค่ะสี่กรัม
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
แล้วต้องเอา
สอง
ไม่
210
โอ้กำใหญ่หน่อยนะ
โอ้
อาหารน้องควายเอาไปดู
ลำบากพ่ออีกแล้วนะ
อ๋อมันเป็นการเขากินอะไรคะเนี่ยมันคือต้นอะไร
ดู กินหญ้าสิ
อันนี้คือหญ้าเหรอเนี่ย
หญ้าเปียค่ะ เป็นของควายโดยตรงเลยค่ะ
เนี่ยดูเปียเนี่ยที่หญ้าปลูกว่าจะปลูกตอนนั้น
สามารถเอาไปให้นั่งตรงร้านคาเฟ่ได้เหมือนกัน เพราะว่าคาเฟ่เป็นของที่เดียวกับเรา
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ บัตรอันนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วลูกแลก
โอเคไป โมนา
ไปกันเลย
ดูดู
ถ่ายพ่อเลย ไม่ถ่ายป้าย
มาแม่ถ่ายเด็กๆให้เด็กๆเดินดีกว่ามา
ชู
ไป
ลุยกัน
เออเอามาถ่ายรูปกัน หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย สุพรรณบุรีค่ะ
ต้นไม่ถึง
จับน้องด้วยนะน้องหอมจับน้อง อันหนึ่ง
เป็นโนเข้ามาฝั่งนี้เป็นโนอ่ะ แล้วโบได้อย่าเพิ่งเออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
อ่ะข้าวหอมมาเปียโนคู่กับข้าวหอมแล้วไป
น้องมา ข้าวหอมเอาหน้าขึ้นอีกหน่อย
น้องโมนาออกมา
ข้าวหอมยืนเองหน่อยลูก
<laughs> ระวังตกนะ
ยืนเย็นหน่อย เออ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเปียโนหนึ่งสองสาม
โอ้นี่คือควายนี่เอง
โอเค
<laughs>
ได้ขี่ควายแล้วได้ขี่ควายแล้ว
นี่คือควายพ่อไป
ควาย
พ่อหนักแล้ว
แม่มันต้องบอกว่าจุดจุดนะ
จุดนี้อ๋อจุด
ไม่ใช่ควาย จุดจุด
ไปตามพ่อไปค่ะมาแล้วน้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลง
ไปเร็วไปดูควายข้างในเร็ว
เข้าไปนู่น เออ
ทำไมไม่กินเนี่ย
แต่ดีที่ว่าร่มรื่นเย็น
อากาศเป็นใจอยู่
โอ้ต้นมะขามใหญ่
เจียวจ้าวเลย
อ๋ออันนี้
ของฝาก
ของฝาก น้องลิงน้องลิง <laughs> มีน้องลิงด้วยของฝาก
นี่มาทางนี้ลูกซ้ายมือเนี่ยไปทางนี้ ทางนี้ก่อน
ระวังทิ่มตานะลูกย่า พ่อถือดีๆค่ะพ่อถือดีๆ
เอาให้อาหารมันก่อนลูกพ่อที่เกียจถือ
<laughs> น้องควายเผือก
เดี๋ยวมันนอนเล่นตรงนี้เลย
ไปไหนลูก
ควายเผือก
อันนี้ก่อน
เนี่ยบ้าน
ควายดำ
ชอบบ้านโบราณเนี่ย นอนเล่น
ไหนบ้านต้นไม้ อุ้ยบ้านเรือนไทยอยู่
ใช่ใช่มันจะมีโซนทางนู้นด้วยฮะ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่า
อ๋อบ้านเรือนไทย
เพราะว่าปกติก็ ไม่ได้ไปทางนี้ เห็นยังเห็นควายยังรู้เลย
อันนี้มีควายนอนได้ไหม
เฮ้ยควายเผือก
เฮ้ย
มีควายเผือกด้วย
มันเดินมาอย่างนี้เลย
มันมองหน้าเราแล้ว
เนี่ยค่ะควายแคะเนี่ยตัวเนี้ย
นี่เหรอ
น่าจะแคะ แคะหน่อยแคะไหม
อ๋อ
แคะนะไม่เชื่อ
แคะไหมไม่นะ
เหรอ
เหมือนปกตินะ
ได้ไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
<laughs> เออขนที่หน้าหมา
อุ้ยยิ่งตอนเด็กนะยิ่งเหมือน
ขนที่หน้าเหมือนเฮ้ยดูควายตัวนั้นมาแล้วอ่ะ
ปล่อยควายไปครับ
เฮ้ยเขาล่ามไว้อยู่ใช่ไหม
แม่ควายเผือก
เออ
เขาล่าม
ควายสีชมพู
นู่นเลยโซนคาเฟ่เลย
ไม่อยากไปดูเอาตอนไม่ใช่คาเฟ่
ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ขอโซนคาเฟ่
เราถือย่ามามันจะวิ่งตามไหมเนี่ย
ต้องถามเขา
เด็กๆอย่าไปเดินใกล้มันไหม
เพราะปกติให้ทางนู้น
เด็กๆอย่าไปเดินใกล้เนาะ
ไป
อุ้ยอันนี้น้องเผือกน้องเผือก
ควายเผือก
น้องชมพู
เหมือนนมชมพูเลย
น้องชมพู มีเธอไม่เห็นขี้ควายเหรอ
เนี่ย
<laughs> อุ้ยขี่ได้ด้วย
ห้ามเหยียบขี้ขึ้นรถนะเด็ก
<laughs> พ่อเกือบเหยียบนั่นแหละเมื่อกี้
พ่อจะไม่เหยียบเหรอ
พ่อหมีเกือบแล้ว
พ่อมองหาที่อื่นพ่อรู้อยู่
อยากขี่ควายอยู่นะ
โอ้อยากขี่ควาย
กลัวไหม
ขี่พ่อก็ได้ อุ้ยอันนี้คือบ้านต้นไม้เหรอ ไม่ใช่
เหมือนเป็นคาเฟ่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอันนี้เขาเอาฟางมาทำเป็นควาย
เนี่ยเดี๋ยว
อ้วนดู
อันนี้ได้ให้ตรงนี้ได้
นู่นน่ะในคาเฟ่นู่น
อ๋อ อันนี้คือถ้าเขาเลี้ยงควายนี่จะถืออย่างนี้ อ้าว <laughs> อันนี้ควายเบบี
เหมือนถังอ่ะ
ควายเบบีเหรอ
เห็นแล้วเหมือนถัง
ไม่กล้าขี่ อุ้ยฮะ
ดูดิสวยไหม
เฮ้ยสวยนะ
ใหญ่มาก
เงาเลยอู้เด็กๆ ให้ตรงไหนได้อ่ะ
นู่นนู่น
อ๋อเหรอ
อันนี้สวยควายพันธุ์
ควายมันจะว่ายน้ำ
อ๋อเหรอเหรอ <laughs> มีควายว่ายน้ำด้วย ไปดูควายว่ายน้ำกัน ไปดูควายว่ายน้ำ
ทิมเหรอ ดีไหมเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะหอมแม่มาดำนาเมื่อก่อน
ตรงนี้เหรอ
ทัศนศึกษา
อ๋อเขาจะพามานี่
ใช่เขาจะให้ดำนาเมื่อก่อนอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆอ่ะโอ้โห แบบนักท่องเที่ยวเยอะ ตอนนั้น
ทำกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ขอให้ลงดำนา ขาเขือเปื้อนมัน
เออ จะได้รู้ โอ้โซนนี้โซนควาย
ไปตรงที่มันเป็นแบบให้อาหารตรงตอนที่ควาย
นั่นน่ะเดี๋ยวไปให้ตรงนู้นน่ะ
ขอได้ไหมเอ้ย
ดูสิว่าควายมันจะมากินอาหารจากมือใคร
นั่นน่ะมอง มองแล้วนะมองแล้ว ให้เลยก็ได้หรือจะอยากให้
เออ ไปนู่นไปนู่นไปให้ตรงนู้น หมี เหมือนหมาเหมือนหมาไอ้ถังเลย
มองแล้วมองแล้วมองแล้ว
น้องมาลาเดินดีๆนะ เออ ตามมาตามมาถ้าอยากกินตามมานะมาว่ายน้ำมา อ๋อเหรอ อุ้ยนี่มันอยู่ในน้ำ
ไหนเห็นไหมมันจะก็จะว่ายตามด้วยตัวนั้นดิ่งนะ
พ่อหมี
ดู
มันหิวมันหิว
เอ๊ะได้
เดินตามไป
ว่ายตามแล้วว่ายตาม
ดูควายว่ายน้ำตาม
ดูเด็กๆด้วย
เออโมนาอย่าไปใกล้นะ
กลัวจะตก
อุ้ยอย่างนี้เลย
บางทีมันขึ้นเลยนะ
เหรอ
มันขึ้นได้
มันหิว
นี่เขา
อุ้ยลึกไหมอ่ะ ลึกไหม
ไม่ลึกนะมันเป็นขี้โคลน
อ๋อมันคาเฟ่ ชิวๆถอดรองเท้าก่อน เปียโนเปียโน
ระวังด้วย
ระวังด้วยนะลูก
ควายบางที เดี๋ยวมันจะกิน
น้องโมนามา โมนามา อุ้ยอุ้ยตาตา มานี่ก่อน เด็กๆ มานี่ก่อน
บรรยากาศ
หนูเอาขอตรงนี้แม่หนูไม่ชอบนั่งตรงนี้เลยขอหนูขอตรงนี้หนูขอตรงนี้หนูเป็นเด็ก
นี่ตรงเนี้ยค่ะ นี่ตรงนี้ร่มๆนั่งได้ไหมยู
มันมา เฮ้ยใจเย็น
วันนั่งได้ไหม
นั่งตรงนี้ได้
นั่งเขาให้นั่งได้เลยใช่ปะ
ก็นั่งเลยเถอะร้านเดียวกันไหม
อ่ะนั่งลงนั่งลง
พ่อหมี
เอาไว้ถ่าย
เออเดี๋ยวแม่ไปถ่าย
โอ้ยพ่อหมีหนูขอบ้าง
น้องเด็กๆถอย เดี๋ยวแม่จะไปถ่ายตรงนู้นให้
พ่อหมีขอหน่อย
เปียโนนั่งลง
เด็กๆจะให้เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อเขียนให้
น้องโมนาอย่าไปนี่นะ แม่ไม่ได้ดูนะ
ใจเย็นใจเย็น
เด็กๆไม่ต้องนี่นะ โอ้น้องควาย
เอามันเอาแย่งพ่อไปแล้วเนี่ยน้องมูนาปล่อยนะมันจะบาดมือนะ
เฮ้ยอ่ะตัดให้หมดเลย
บอกเขาว่าเราเอาไอ้นี่มาให้เฉยๆ
อ่า
ซื้อจาก
ใช่ เราซื้อบัตรจากข้างนอก
เดี๋ยวเราจะเดิน
เด็กๆนั่งอยู่กับที่ พี่โน พี่โนนั่งอยู่กับที่
รอก่อนรอก่อนโอ้ยดูสิ
อุ้ยตัวนั้นจะขึ้นนะ
อย่าขึ้นนะ
มันไปแล้วมันบอกว่าไม่ได้กินสักที ไม่ได้กินหงุดหงิดหงุดหงิดหัวใจ
พอมันกัดแล้วปล่อยเลยนะขยับไปอีกขยับไปอีก
อย่าลงไปมากข้าวหอมอย่าลงไปมากลูก
ปล่อยเลยว่ามันจะบาดมือ เธอไม่แบ่งทีรันก่อน
วันนี้น่าจะหิว
<laughs>
นี่แหละคนที่เขากินอาหารในน้ำ
ไอ้ตัวหนู น่าสงสาร
ไอ้นี้อันนี้
ตรงนู้นมันไม่ค่อยได้ หมดแล้ว ทำไมไม่มาตรงนี้บ๊ายบายดูควายบ๊ายบายบายอย่ากินเรา
ไอ้ตัวนู้นมันน่าจะเตี้ยกว่าตัวนี้
อ่ะโอเค
อ๋อ
ข้างใน
เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนเราหิวเราค่อยมา
โดนหนู
ได้ ไปกันเลย
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะไปบ๊ายบายน้องแมว น้องแมวไปเลยค่ะ
ไม่ใช่มันตามมาเหรอ ตามมาเอากลับ
นู่นน้องควายอยู่นู่นน้องควาย
ควายว่ายน้ำนั่นมีตัวที่มันเกิดอ้าวแม่พ่อหมีอยู่ไหน
เออพ่อหมีหายไปละ
เข้าห้องน้ำ
อ๋อเหรอมีห้องน้ำอ๋อ
เด็กๆปวดไหม
เด็กๆเข้าห้องน้ำไหม
ถ่ายแล้วใช่ไหม
เด็กๆ
ตรงนี้มันจะบังไหม
พ่อลงไป
ได้
เด็กๆมานี่ก่อนลูก
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ
เปิดประตูเนี้ยอยากถ่ายตอนเปิดประตู
อย่าพึ่งนะ ยังค่ะ อย่าพึ่งนะคะ แป๊บนะคะมาได้ค่ะ เดินออกมาเลยอ๋อควายตัวที่หนึ่ง <laughs> อ้าวควายตัวที่สามยังลงไม่ได้ <laughs> อยู่กับควายเลย <laughs> น้องควาย เดี๋ยวไปข้างใน
มาเที่ยวว่าอะไรอยู่เห็นมานั่งกินกินไม่ได้หรอก
<laughs> กิน
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมนะ
มีว่าถ้าให้มาเดินเที่ยวมาเดินได้ <laughs> จะให้ไปกิน
ไม่น่ากิน
กินอ๋อ
บรรยากาศแบบนี้
อ๋อ
มันไม่น่ากินของขายของกิน
มันก็เป็นหนึ่งในแบบที่เขาไม่เคยนี่ไงอยู่
ซอยจูสิให้ไป เบิ้งควายนะโอ้ตัวนี้แบบเสียบ
อุ้ยเนื้อมาจากตัวใดบ้าติ
ใครร้องใครกันเนี่ย
น้องใครนะ
ข้าวหอมแล้วดู
เหมือนตัวคนเดียว
เออ
ที่มีน้องอะนี่ไงถ่ายรูป
เต็มแล้วอ่ะ
ไปต่อเลยไป
ไปคาเฟ่
อุ้ย
แม่
ระวังรถนะลูก
ระวังรถเนาะ
ไม่ใคร
โอ้สวยนะ ไม่รู้ เออ
ควายเป็นล้าน
ให้เดินอ้อมไปทางนี้ก็ได้
ไปดูไปดู
นี่ควายดู
นี่ขี้ควาย
อุ้ยมีเงินด้วย น้องควายมีเงิน
เขาที่เขาขี่ไงเขาก็เลยให้
อ๋อ
โมนาอยากขี่เหรอ
หน้าตาเหมือนโมนาเลยนะ นี่มาเลย
นู่นนู่นกองใหญ่เลยนะ
ขี้ควาย ใครไม่เคยเห็นขี้ควาย นี่น้อง อุ้ยดูเขา
โอ้ แหวะ แหวะ แหวะ
<laughs> อ่ะอุ้ยอ้อนอ้าควายอ้อนเนาะโอ้ยมัน อ๋อ ควายขี้อ้อน อ๋อเศร้า เศร้า
เนี่ยมันอ้อนโมนาไหม
ให้อ้อนไหมข้าวหอม ให้อ้อนไหมข้าวหอม อ๋อ อ้อนหมีดูลูกนะอ่ะโออ๋อไม่ได้หมีออกมา พ่อหมีออกมา พาลูกออกมา ไม่ได้ <laughs> ไม่อ้อน ไม่อ้อนเด็ก
นี่พญาควายใช่ไหมครับ
อายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
เยอะครับ23นะครับ
23
หนึ่งในล้านนะครับมันเป็นควายดำถูกต้องตามตำราแตกต่างจากควายดำห้าอย่างคือหน้าแดงสีขาวแบบนี้ครับ
ไออ้อนเอาอ้อน
หางดอกสีขาวครับสาบขาด่าง
เฮ้ยดูคอดิ เฮ้ยคอเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับผมคือช้างช้างเชือกครับ
อ๋อ
พ่อเหมือนลูกพ่อเป็นลูกควาย
ไอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านี่
นี่มันพ่อพันธุ์ควายประกวด
ควายแบ่งงามอายุกี่ปีแล้วครับตัวนั้น
ประมาณ5-6 ปีเด็ก
ตัวนั้นนะโอ้ใหญ่มากเลย มันยังไปต่อได้อีก
นู่นนู่นพี่ควายก้อนใหญ่โอ้โห
อันนี้แก่แล้ว
สูงขึ้นไปบนเพดานเนี่ย
ไปเดินต่อ
เขาคนละแบบนะ
โอ้ยจุกก็มองยืนมองยืนไปคุย
ตลกอะตลกก็ตรง
กินยาอ่ะ
กินหญ้า
กินหญ้าแบบนี้
มองยืนมองยืน
มองเย็น
ไม่ควายตัวหนักกินหญ้า
เออ กินหญ้า
เนี่ย
ไปไหนโอ้ยพี่โอ้พี่เขามาจับมือน้องอ่ะอยู่ด้วยกันเลยนะเนี่ยอ๋อเลี้ยงกันดีอย่างนี้น่ะ พี่พี่น้องมาอยู่ข้างหลังแม่
พ่อมี
ควายเนี่ยมันขาดน้ำ
เมซี่เมซี่มาแล้ว ไปไหนต่อ
ไปคาเฟ่
ไปดูบ้าน
ไม่ใช่ไปตรงควาย
ไปดูบ้านทรงไทย
พ่อชอบ
เออไปดูบ้านทรงไทยพ่อหมีชอบ
เนี่ยเครื่องสีข้าว
อยากไปคาเฟ่เลย
สมัยก่อน
อืม ปั่น
ปั่นน้ำเหรอ
ปั่นเมื่อก่อนที่บ้านก็มี พ่อคุณเคยเอาเก็บไว้ มันพังมาแล้วที่หลังบ้าน
เฮ้ยเขาจับมือกันดีมากเลยดูปล่อยให้อยู่ด้วยกันดีกว่า
น้ำฝน
ดูพี่เปโนไม่มี moment นี้นะ เออ
เปียโนนี่เอาน้องไว้นี่นะเปียโนไม่เลี้ยงน้องเหมือน
โอ้ย
อุ้ย
แม่วันวันโมนามีแต่ด่าพี่
อันนี้คืออะไรบ้านต้นไม้
มันต้นไม้เหรอไป
ไหน
พ่อพาขึ้นไปดู ได้พ่อพาขึ้นไป
ว้าว
วันนี้จะพาไปบ้านต้นไม้นะคะ
ไปดูกันเลย ค่อยๆเดินนะพ่อดูลูก
ขี้นกเต็มเลย
<laughs>
ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะตรงนี้ขี้นกเต็มเลย
ก็ธรรมดามันเป็นบ้านของนก ไหนจริงเหรอ
มันไม่ใช่
มันมาใส่แล้วน่ะ
งั้นถ่ายรูปนั้นแม่อยากดูขึ้นไปแม่ขอขึ้นไปดู
ถ่ายรูปมาถ่ายรูป
อ๋อ
เหยียบได้เหยียบไปเลย
อุ้ยแม่ติถ่ายให้รูปให้หน่อย
มามาได้ได้ถ่ายรูปแล้วนะ
อ่ะน้องโมนามายืนตรงนี้
เนี่ยยืนตรงบันได
เปียโนยืนดีๆนี่ตรงคนละราวคนละอันนี้
เขาหอมมายืนตรงบันได
มันไม่ใช่ขี้นกหรอกลูกเหยียบได้เหยียบกิ่งไม้เฉย
มานะหนึ่งสองสาม
แขนเปียโนแขนบังน้อง เออ นี่น้องมายืนตรงกลางตรงนี้
หนึ่งอ่ะได้ละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
โอเค
ได้มาใครจะดูกับพ่อไหม
ดูไหม
ยิ้ว
มันก็ไม่ใช่ขี้นกหรอกมันเป็นเศษ
มันเป็นเศษอันนี้ต้นไม้อยู่
ขึ้นไปกันขึ้นไป
โอ้ อันนี้คือบ้านต้นไม้
แม่หนูไม่ขึ้นมาเลยตอนนี้
น้องโมนารอก่อน
อยากไปกินชาไทย
เฮ้ยไปนู่นเดินนู่นก่อน
ไปเลย ไปบ้านดูบ้านเรือนไทย
อยากไปดูบ้าน
เรือนไทย
เหมือนบ้านควายอ่ะ เนี่ยด่าคนอื่นเขาไม่ดูตัวเองสภาพบนหัวตัวเอง
เขาไม่ได้ว่าหรอก เขาพูดถึงเฉยๆเปรียบเปย
เดี๋ยวจะผลักให้ตกน้ำ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก
อยากกิน
แบบที่เขาแบบหนังจับ
อ๋อที่เขามาถ่ายทำที่นี่ใช่ไหม
แต่ไม่ต้องขึ้นนะลูกเผื่อมัน
ไม่ขึ้นนะลูก
นั่นแหละ
เออเขาน่าจะมาถ่ายทำ
เมื่อตอนที่เราไปวัดอันนั้นเลย
ถ่ายไหมล่ะนี่ยืนถ่ายตรงเนี้ย
มะม่วง
แม่ค่ะถ้าแม่ทำคลิปแล้วแม่อยากพูดแล้วว่าหนูจะไปตัดต่อ
ได้
ยังไม่ได้ถ่ายเลยมา
อ๋อ
อยากให้แม่
เออเอาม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 าหนูยังไม่ได้ถ่ายเลย
แม่ขาเหมือนบ้านที่เขา
อ่ะหันหน้ามา
แสดงเรื่องอะไรรู้ไหมแม่ ไอ้ขวัญ
เอาเฮ้ยข้าวหอมก็ชอบดู
เธอก็เคยดูเหรอ
ไปถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอ
ข้าวหอมก็ชอบดูมาก
ไหนกวาง
พื้นไม่เท่ากันดู
พื้น
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่มันนี่ มีสวนสัตว์ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยกวางเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะกวาง กวาง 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 เหรอ เฮ้ยตัวนี้ผู้หญิง
ฮะ
มันออกได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้หญิงอันนั้นผู้ชาย
อ๋อทำไมรู้อ่ะ มีเขาเหรอ อ๋อเก่งมาก
ไม่มีเพราะว่ามันไม่มี
น้องโมนาตามพ่อ โมนาโมนา ออกได้ไหมไม่ได้หรอก
ได้แล้วนี่จะอยู่
แต่ว่ามันตัวใหญ่กว่า
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
เหมือนอันนี้ที่กินน้ำของ
ตาน้องเดิน
ใช่ไหมคล้ายรีสอร์ทด้วยแหละ
มาน้อง
นานแล้วมันตั้งโอ้โหตั้งแต่นี่เด็กๆอ่ะ
ดีว่ะ
เออบ้านควายอ่ะ
บ้านควาย บ้านควาย
ทำข้าวแม่หนูอยากไปคาเฟ่แล้วหิวแล้วแม่อยากไปคาเฟ่
ได้ได้ไป เดี๋ยวไป อันนี้เป็นเหมือนบ้านพักนะ เนี่ยที่เขามาดูควาย มีกิจกรรม
ไม่ใช่
20 บาทคือ20 บาท
คือแบบอะไรก็รู้สบู่สเบล
20 บาท20 บาท
เปียโนได้เงินไปวันละกี่บาทนะ
30
ไม่เหลือสักบาท
แม่อยากไปแล้วหิวอยาก
ไปบอกพ่อไป
ถ้ามีตอน
ย่าน้องโมนา <laughs> อันนี้เราชมอะไรกันคะ
ชมอะไรก็ไม่รู้ บ้านโบราณ
บ้านโบราณอ่ะถือค่ะไปเอาแบบไหนดี
แบบนี้ อุ้ยถ้าเราได้ถือด้วยกันเธอถือฉันขอถือตรงนี้ฉันถือตรงนี้
เข้าห้องน้ำ
ใครไม่เข้าก็นั่งเลยค่ะ
ว้ายว้ายว้ายฉันขอถือตรงนี้มันจะได้อ้าค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำไหมเข้าไหมเข้าไหมลูก
เปียโนเข้าไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้าก็หนูอยู่นู่นก็ได้เออ
ไปอยู่ตรงหินกลางเลยอันนี้นะคะ แม่ชุดของใครหนูว่า
อ๋อเขาอาจจะแบบ